รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความเชื่อในเรื่องสิ่งลี้ลับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เกิดขึ้นได้ในทุกสังคม และสำหรับตุ๊กตาลูกเทพก็ดูจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในขณะนี้ค่ะ
คงไม่แปลกที่เราจะมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความลี้ลับเพราะอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน โดยล่าสุดมีกระแสนิยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคดิจิตอลนั่นคือตุ๊กตาลูกเทพดูภายนอกดูเหมือนตุ๊กตาทั่วไป แต่ภายในปลุกเสกเอาไว้ โดยมีความเชื่อว่าตุ๊กตาลูกเทพจะช่วยเสริมโชคลาภซึ่งแม้แต่ดาราคนดังก็มีตุ๊กตาลูกเทพนี้ไว้ครอบครองกัน
ความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพอะค่ะจริงๆแล้วก็จังเชื่อว่ามันเป็นความเชื่อของหลายๆคนนะคะที่รับน้องมาเลี้ยงเขาจะมีความเชื่อว่ารับมาแล้วอาจจะโชคดีจะรวยจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วความคิดเห็นของกระจังก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรารับเขามาเลี้ยงเนี่ยถ้าเราไม่ทำมาหากินหรือว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตัวเองดีเนี่ยเราก็ไม่มีทางมีโชคดีหรือว่ามีเงินได้อะค่ะ
ตุ๊กตาลูกเทพสามารถหาซื้อได้ที่ในเน็ตตามตลาดตามสำนักทรงเจ้า ราคาขึ้นอยู่กับตุ๊กตาที่ปลุกเสกแล้วหรือที่ยังไม่ปลุกเสก ราคาเริ่มต้นที่ 2,000 ถึง 20,000 บาท แล้วแต่ขนาดไซส์และเมื่อเราเอาน้องมาบูชาแล้ว เราควรจะดูแลเอาใจใส่ ไม่ทิ้งขว้างถ้ามีเวลาพอเราควรอุ้มน้องออกไปตามสถานที่ต่างๆกับเราบ้าง ผู้ที่สนใจบูชามีตั้งแต่วัยระดับนักศึกษาจนถึงวัยทำงานและแม่บ้าน คิดยังไงกับการบูชาตุ๊กตาลูกเทพในยุคสื่อดิจิตอล
เราบูชาตุ๊กตาลูกเทพจริงๆเรียกว่ากุมารทองสายเทพนะคะไม่ใช่เรียกว่าตุ๊กตาลูกเทพบูชาไม่ใช่ตามกระแสค่ะบูชาเพราะว่านำมาช่วยในเรื่องการค้าขาย
ค่ะและเราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าในมุมมองของศิลปินดาราและบุคคลทั่วไปมีความเห็นอย่างไร เรามาดูความเห็นในมุมมองของวิทยาศาสตร์กับพระพุทธศาสนาว่ามีความเห็นอย่างไร มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพในยุคปัจจุบัน
อ๋อครับก็ถ้าในมุมมองของทางด้านจิตวิทยาเนี่ยตอนนี้ตุ๊กตาลูกเทพมันเป็นกระแส แต่ว่าจากที่พี่เห็นตอนนี้มันก็เริ่มเงียบๆไปแล้วนะครับแต่ว่าจากกระแสอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนที่เขา เหมือนมีศรัทธามีความเชื่อตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของบุคคลเขาก็อยากจะแบบซื้อมาเพื่อเป็นการเสริมกำลังใจจริงๆแล้วถ้าในมุมมองของจริงความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์จริงๆมันอาจจะเป็นการกระทำของเราเราอาจจะดึงลูกค้าได้ด้วยตัวของเราเองด้วยคำพูดด้วย กลยุทธ์ทางการตลาดของเราแต่ว่าตุ๊กตาลูกเทพเป็นแค่ที่พึ่งทางใจของเราเท่านั้นเองแต่มันพึ่งแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีเมื่อรู้สึกดีมันมีกำลังใจเราก็มีพลังในการที่จะแบบเดินไปทำงานไปเรียกลูกค้าไปทำแบบบอร์ดโฆษณาสีสวยเพื่อดึงดูดลูกค้าขายของพูดกับลูกค้าดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นพลังให้เรา อะไรประมาณเนี้ยครับ
หลวงพี่มีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับตุ๊กตาลูกเทพในมุมมองของศาสนา
ก็ในชีวิตปัจจุบันของมนุษย์ ก็ต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทั้งทางด้านวัตถุก็ตามหรือว่าทางด้านจิตใจก็ตามทั้งเป็นรูปแบบของรูปธรรมแล้วก็นามธรรม ดังนั้นเนี่ยการที่ มนุษย์ในปัจจุบันหรือในมนุษย์ในอดีตรวมถึงอนาคตก็ต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวตรงนี้ ในการยึดเอาตุ๊กตาลูกเทพหรือว่าสิ่งต่างๆนำมาเป็นสิ่งที่ยึดมั่น ในการทำกิจการงานต่างๆหรือว่าการเรียน เพื่อเป็นกำลังน้อยก็เป็นกำลังใจในการกิจกรรมการทำงานหรือว่าการเรียน
ในทางพระพุทธศาสนาแม้จะไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าการนับถือตุ๊กตาลูกเทพเป็นเรื่องที่ถูกหรือผิด แต่ประการสำคัญคือการที่จะทำสิ่งต่างๆ อย่างมีสติตามที่พระศาสดาของศาสนาได้สั่งไว้
ข้อคิดทั้งนักจิตวิทยาและในทางพระพุทธศาสนา ก็คงจะเป็นแนวทางที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องใช้ทั้งสติและปัญญาในการพิจารณาอย่างรอบคอบ เบญจพล อมรเจรศักดิ์ถ่ายภาพสิริวัลเมืองมูลรายงาน